เปิดไม่ได้
สร้างมัน อะไรวะนาฬิกากู มึงกูกลัวไปอยู่ไหนกันนะ อันนี้คืออะไรอ่ะโอ๊ยกูจะไฟช็อตโอ๊ย
มันคืออย่างอ่ะ
ก็เฮาตายไง ไปเนี่ยเราก็ด้วยกูหลงทางเหี้ย นาฬิกากูเลยนะเว้ย ไหนอะเอายังไงอะอ๋อนี่ไง
เปิดให้แน่
100ถ้าจะเอาคืนต้องใช้100สำรวจแป๊บนึง เหลือ1 นาที 50 วิ
อืม
ก็วางไว้บางทีนี่คิดว่าตัวเองสิว่าเตะ พวกมึงอยู่ไหนกัน1 นาที 30 วิ กูอยู่ตรงหอคายหอโคคุยนั่นแหละ กลัว งั้นก็อยู่กับน้องมึงแล้วกัน ตอนนี้เหลืออีก1 นาที เหลืออีก1 นาทีจ้า50 วิ
อีก1 นาทีนะ
อีก40 วิแล้ว
ตรงรางผู้ใดอ่ะ
เหลือ40 วิสุดท้าย 30 39 38 37 36 35 34 33 22 21
เออ
20 19 18 17 16 15 14 13 12 11 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1
ว้า เว้ย
ไอแทนมันแต่งชุดเหมือนรปภเลยวะ
แทน ชุดเป็นยังไง
ก็ชุดแบบนี้ก็เบิ่งเอาที่หลังมีตาคือกันน่ะ ข้าเบิ่งเสร็จก็บ่ต้องเบิ่ง ถ้าอธิบายไปแล้วเดี๋ยวก็บ่รู้เรื่อง
ว้า เดี๋ยวเด็กกินแน่แน่แน่รอเบิ่ง ดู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 
เหลือ8 นาที โอ้โห100 เมตร ไอแทนอะไรคือ90อ่ะ90แล้ว90 70 70 60 60 50 50ไอ้เหี้ย พูด50ครั้งที่สองพูดว่านี่ไงเมาส์กลับมาแล้วดีใจจัง ไอ้พวกเวน กูเจอเครื่องปั่นไฟก็อยู่นี่ก่อนแล้วกัน เอ๊ะก็คือ เฮ้ยมึงเป็นผีเปล่ามึงเป็นทีมม็อกเกอร์หรือเปล่าเนี่ย โอ้โหหน้าหมาแบบนี้ไม่ใช่แน่นอน บีปิดแอร์ คุย ปั่นจักรยานปั่นปั่น ไอแทนกูกลัวเสียงไม่อยู่ใกล้มาก โอ้ยกำลังปั่นเสร็จเลย ไม่คีย์บอร์ดกูเป็นอะไรไม่รู้เว้ยพอกดค้างไปนานๆแล้วมันชอบปล่อยเองเว้ย เฮ้ยมีคนปั่นหา อะไรมันพันยาให้กูเหรอ เฮ้ยมันถูหำกูช่วยด้วย คีย์บอร์ดกูกดไปนานๆแล้วเว้ยมันจะหยุดเองอ่ะ กูซื้อกูจะเอาแต่เวลาแล้วก็50 50เออ นี่ไงเจอละ อุ้ยเหี้ย200เลย ไม่เลื่อนลงไปข้างล่าง200แต้มเลย กูซื้ออะไรไม่ได้เลยนอกจากแผนที่ เออแผนที่ด้วยก็ได้กูจะไปหลงทาง นี่มันเหี้ยอะไรเนี่ย ตอนนี้เราอยู่ไหนวะ แล้วร้านค้ามันอยู่ตรงไหนวะอ๋ออยู่ตรงนี้ กูไม่ได้เอาซื้อแผนที่มาเลย หมายถึงรอดจากผู้เล่นใช่ไหมไม่ได้รอดจากผี โอ้นับถอยหลังไม่ตื่นเต้นเลย โอเคแล้วมันก็ปิดประตูอัดหน้าด้วย ปิดดีวะ กวยแทน เฮ้ยอะไรเนี่ยอะไรมึงมาถูตัวกูทำไมเนี่ย หรือว่าชอบเสื้อนี้เหมือนกันอู้ชอบเสื้อนี้เหมือนกันเหรอ ไอ้ ออกไปไกล เนี่ยกูเจอไอ้ผู้หญิงนี่ไม่มาถูตัวกูเป็นอะไรก็ไม่รู้ อ๋อเหรอแต่งตัวแม่ง โคตรอีโมเลย อ๋อมึงนั่นแหละ อุ้ยผีหลอก ผีแม่งอยู่หน้าประตูเลยเว้ย มันอยู่หน้าประตูใครก็ได้พิมพ์บอกพวกมันดิมันอยู่หน้าประตู ไม่หมายถึงผีอะมันอยู่ประตู ใครแม่งเปิดวะเหี้ย มึงหรือเปล่า ไอ้มิวหรือว่ามันชื่ออะไรวะเบล ไอเทียนเป๊ะให้หมดเลยกูอ่านไม่ออกแต่งตัวสมัย Roblox ยัง2019ฮะ เปล่า กูมีแผนที่ มาดูด้วยดูด้วย พี่ครับพี่ครับทำไมหล่อจังเลยครับ ไอแทนคุกกี้มันบอกว่าอะไรอ่ะ ตามไปแล้วกัน ดีมันเห็ดแก้ว โอ้มึง Help me ตอนนี้กูอยู่ตรงไหน กูอยู่ตรงไหนกูก็ไม่รู้ ตรงไหนนอนี่ ตรงไหนนอนี่ ตรงไหนนอนี่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนอนี่ บ้านล่างมอนี่ บ้านเดิมตอนนี้ บ้านเริ่มที่เราโดนผีหลอกกัดกันตอนนี้ บอกคุกกี้น้อย บอกคุกกี้น้อย พันยาให้กูดีมากเลยนะบอกคุกกี้น้อย คุกกี้น้อย บอกคุกกี้น้อย คุกกี้น้อยใจดีเหลือเกิน ส่องไฟหาพอ ส่องไฟหาพี่ ช่วยด้วยโดนผีตุยตูด ผีตุยตูด ผีตุยตูด มันหายไปแล้วนอนนี่มันอยู่นี่ไงบอกว่า ตอนนี้มันต้องมัน กูตายแล้วเด้อ มึงมันยาอ่อน พูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องขนาดกูยังไม่รู้ กูยังไม่รู้ บอกแทนทำน้อย บอกคุกกี้น้อย อยู่ด้วยกันสงบสุขกันไฟหาพี่ ส่องไฟหาพี่ ตรวจจับว่าพี่มันอยู่ตรงไหนมันอยู่ข้างล่างไง มันอยู่ข้างล่าง มึงใครน้องนี่ มันอยู่ข้างล่างจริงด้วยบอกหามึงเลย มันตามคุกกี้น้อย มันตามคุกกี้น้อย น่าสงสารจังเลยเจ้าคุกกี้ที่ต้องมาโดน ต้องมาโดน <laughs> ไม่มีอะไรทำไง เช้าแล้วบอนี่ เช้าแล้วมอนี่ ดีใจจังเลยจะได้เจอทุกคนจะได้ดี พวกมึงอยู่ไหน กูถามมึงอยู่ ไม่ตอบกูด้วยบอกหาพวกดีแม่ดีนี่ กูหลงทาง กูหลงทาง พวกมึงแม่งมาอยู่ตรงหน้ารังคาหาพ่อมึงเลย ปื้อดื้อดึง ขึ้นแล้ว เฮ้ยเสียงกูเป็นเหี้ยอะไรเนี่ยกูติดร้องเพลงเยอะเกินไป ไม่ได้เพียวเรา ไอ้เพียวจากเราไปแล้ว ถึงแม้จะไม่รู้จักกัน แต่เราจะอยู่ด้วยกันตลอดกาล ถึงพี่เพียวจะออกไปแต่เสื้อมนุษย์ จะช่วยคุณไว้เอง ปีศาจ โอเคมาอยู่แถวนี้ ชีวิตสั้น โอ้ โอ้โห มีบ้าน หลังเดิมเลย เราอัดมา41นาทีแล้วนะเว้ย เราอัดมา41นาทีแล้วนะเว้ย แล้วบอกกูตัดเว้ยกูจะเอาไปตัด กูจะตัดส่วนที่มันไม่จำเป็นออกไปอย่างเช่นตอนที่กู มันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราไม่มีวิทยุ ไปดีกว่า ไม่ได้ตัดส่วนที่มันเป็นแบบ โอ้น่าตื่นเต้น โอเคปล่อยยิงฉุบ กูไม่รู้หาอะไรเลย กูอยู่บนเขาดีกว่า ทำไมเพลงเสียงมัน dark จังเลย มันน่ากลัวกว่าเวอร์ชันปัจจุบันอีกวะ โคตรเก่าเลย ชี้น่ากลัว ทำไมมันน่ากลัว ไอ้บู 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 โดนผีได้อยู่กลางป่า เรื่องมันยาวเดี๋ยวเล่าให้ฟัง ตอนอยู่บนเขานั้นได้ยินเสียงประหลาด หันไปอีกทีเจอผีน่ากลัววิ่งขึ้นมาแล้วก็วิ่งหนีจน พ้น กูอยู่ไหนเนี่ยเหมือนเต็นท์เลย เต็นท์ขนาดใหญ่ ฐานแคมป์ อ้าวฝนตก ฝนตกในชีวิตจริง